สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และวันนี้เรามีวิธีการที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของคุณให้กลายเป็นกล้อง Webcam คุณภาพสูงแบบง่ายสุดๆ ด้วยแอปที่มีชื่อว่า Droidcam นั่นเองนะนี่ สองตัวนี้นะครับ Droidcam มันจะมี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันเสียเงินนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแตกต่างกันอย่างไร เวอร์ชันฟรีก็คือแค่จะเปลี่ยนจากมือถือของคุณให้เป็น Webcam แล้วก็ limit อยู่แค่ความละเอียด สี่แปดศูนย์ พี เท่านั้น ซึ่งก็แบบว่าพอใช้ได้อะเออ แบบเล่นขำๆอะไรเงี้ย หรือจะใช้ประชุมแบบไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ย แค่พอเห็นหน้ากันลางเลือน <laughs> ส่วนเวอร์ชันเสียเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท คุณจะได้ความละเอียดที่เต็มที่ของกล้องคุณเลยก็คือ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่ง control กล้องจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้จากตัวโปรแกรมที่เขามีมาคู่กันได้ประมาณนั้นนี่คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง สอง แอปนี้ก็จะใช้อันไหนก็ตามใจคุณแล้วกันนะครับอ่ะมาดูสิ่งที่คุณต้องมีนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีเป็นอันดับแรกเลยก็คือโทรศัพท์มือถือ Android ก็ได้หรือว่า iPhone ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Android คุณจะต้องใช้ Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป ซึ่งไอ้เจ้า Aston ตัวเก่ากึกของผมตัวนี้มันก็ Android ห้า พอดีก็ใช้ได้เนาะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่มีชื่อว่า Droidcam เช่นเดียวกับตัวตัวแอปนะครับ โปรแกรมนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน หรือคุณจะไม่ใช้โปรแกรมคุณจะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ง่ายสุดๆเลยอ่ะโอเค มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ขั้นแรกคุณก็ติดตั้งโปรแกรม Droidcam แอป Droidcam ลงไปในเครื่องก่อนนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมมันขอสิทธิ์การเข้าถึงอะไรคุณก็ให้มันให้หมด แตะเข้าไปเลยอ่ะพอแตะพอแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นรายละเอียดแบบนี้นะครับอ่ะเห็นไหมคุณเห็นตรง ไอ พี address ไหมนะครับ เนี่ยค่า ไอ พี address เนี่ยคุณเอาค่า ไอ พี address ตัวเนี้ยไปกรอกในโปรแกรม Droidcam บนคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ แค่นั้นเอง แค่นั้นจริงๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยอ่ะพอเปิดโปรแกรม Droidcam ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คุณกรอก ไอ พี address นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ พอร์ต สี่เจ็ดสี่เจ็ด กด start โป้ง จบเลยนะครับ ได้ใช้ได้ ทีนี้คุณจะเอากล้องของคุณไปวางไว้ตรงไหนล่ะนะครับ วางไว้ อ่าวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ วางไว้ตรงไหนของมุมมุมห้องมุมบ้านก็ได้ วางไว้หน้าคุณก็ได้นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้มันจะลองมันมันจะจำลองตัวกล้องตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น Webcam เป็น wireless webcam เลยนะครับ เป็น wireless เลยนะ ก็คือระยะก็ตามที่คุณใช้งานได้เลยนะครับ จะเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ ก็ อ่าโปรแกรมนี้มันรองรับการใช้งานร่วมกับโปรแกรมหลายตัวเลยนะครับ เช่น Zoom นะครับ โปรแกรม ประชุมออนไลน์ยอดฮิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือว่าเป็นพวกโปรแกรมที่ใช้บันทึกหน้าจออย่าง OBS ก็ใช้ได้ หรือว่า Camtasia ก็ใช้ได้นะครับ ก็คือคุณจะถ่ายหน้าตัวเองไป แล้วก็อธิบายวิธีการใช้งานโปรแกรมนู่นนี่นั่นไปก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ cast เกมก็ได้ก็คือได้ได้หมดเลยอะนะครับ เรียกได้ว่า คุณไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อ Webcam ราคาแพงๆเนี่ย Webcam ราคาแพงตอนนี้ ถ้าแบบ Full เอช ดี ราคาก็หลักพันนะพันสี่พันห้านะครับ ถ้าคุณมีมือถือที่แบบเออยังไม่ได้ใช้งานอะไรตอนนั้นเนี่ยก็เอามาทำเป็น Webcam แทนได้ ซึ่งก็ถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของ Webcam มากขึ้นไปอีกนะครับ แถมเป็น Webcam แบบไร้สายด้วยไม่ต้องมีสาย ยู เอส บี มาให้วุ่นวายนะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ทำเป็นพวกไลฟ์สดก็ได้นะ ถ้าคุณใช้งานกับโปรแกรม OBS อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้ามันต่อกล้องเข้าไปในโปรแกรมได้ก็สามารถที่จะเอากล้องไปวางตรงไหนก็ได้ จะไลฟ์สดจะ stream เกมอะไรก็ สุดแล้วแต่เลยนะครับ ประมาณนั้นนะ และนี่ก็คือการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าถ้าคุณจะไม่โหลดโปรแกรมนี้มาลงในเครื่องนะครับ คุณก็สามารถเข้าผ่านเบราว์เซอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการเดี๋ยวต้องปิดโปรแกรมนี้ก่อนนะ ไอตัว สองจุดเนี่ยผมก็สับสนระหว่าง colon กับ semicolon นะครับ ก็คือพิมพ์อย่างเงี้ยหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด semicolon แล้วก็เออ colon เลยใช่ไหมที่ใช้จุดสองจุดเนี่ยคือตัว colon ใช่ไหมแล้วก็สี่เจ็ดสี่เจ็ดก็คือการระบุพอร์ตแล้วก็กด enter นะครับพอกด enter ปุ๊บเห็นไหมครับ หน้า เว็บไซต์หน้าเบราว์เซอร์ของคุณก็จะกลายเป็นตัวแสดงผลกล้องทันที ไม่เห็นหน้าตัวเองซะด้วย นะครับเห็นไหมง่ายสุดๆนะครับ หรือคุณจะใช้เป็นอ่าเป็นคล้ายๆว่า ไอ พี Camera แบบจำลองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แบบเอ่อใช้แทนไปก่อนอะไรเงี้ยเอาไว้ส่องจุดนู้นจุดนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าข้อเสียคือมันมันไม่สามารถที่จะ บันทึกเป็นวิดีโอได้นะครับ ถ้าคุณใช้แอปแบบเวอร์ชันมาตรฐานเวอร์ชันฟรีนะ มันทำได้แค่สั่งเซฟไฟล์ลงไปในเครื่องของเราเท่านั้นเองนะครับคำสั่งที่ใช้ได้มันก็จะมีอยู่บนนี้นะครับ ก็คืออการ โหลดเป็นตัวโปรมานะครับ แล้วก็ เนี่ยคำสั่งที่ใช้ได้มันก็จะมีเซฟไฟล์นะครับ มี limit เอฟ พี เอส ก็คือสามารถ limit ตัวนี้ได้ตัว frame rate ได้นะครับเซฟไฟล์เซฟเป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ อีกสองสามอย่างนะครับ ซึ่ง auto focus นะครับ ก็คือทำให้กล้องมันโฟกัสเองอัตโนมัติได้นะครับ นะครับ แล้วก็สั่งเปิดไฟปิดไฟกล้องได้ เปิดแฟลชได้นะ แจ่มโฮก นะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะ zoom in zoom out ได้ครับประมาณนี้ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยทีเดียวที่จะช่วยทำให้ คุณสามารถเปลี่ยนมือถือเนี่ยเอามาทำเป็น กล้อง Webcam ได้นะครับ ดีเลยทีเดียวเนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้เนาะส่วนใครอยากได้โปรแกรมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างแล้วกันก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ง่ายๆนะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปละ ว้าว